Jim Rohn เป็นหนึ่งในนักสร้างแรงบันดาลใจ ที่ชื่นชอบมากคนหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่มีใครอยากทำผิดพลาดในชีวิต ทุกคนอยากให้ชีวิตเป็นไปได้ตามที่เราคิดไว้ทุกอย่าง แต่ในความเป็นจริงแล้ว มีปัจจัยมากมายในโลกของความเป็นจริง ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เมื่อเราล้มลง เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ปุถุชนทั่วไปที่จะร้องไห้ เสียใจ ท้อแท้ แต่ถ้าคุณรักตัวเองมากพอ เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณมีคุณค่า คุณค่าของคุณสร้างขึ้นด้วยตัวของคุณเอง คุณจะไม่ยอมจมอยู่กับในความทุกข์อย่างนานๆ แต่จะมาจัดการทำให้ชีวิตที่เหลืออยู่เป็นชีวิตที่ดีที่สุด ที่คุณจะสามารถนำมันขึ้นมาได้ด้วยมือของคุณเอง ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ยิ่งกระทบกับจิตใจเรามากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เรารู้สึกสับสน ว่าเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเรายังไง มีคำแนะนำจาก Jim Rohn ในการพัฒนาชีวิตของคุณในทางที่ดีขึ้นมาฝาก ข้อแรก การเผชิญหน้ากับความกลัว ความกลัวผลักดันให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการอย่างแท้จริง ความกลัวบางทีก็ดึงเราไว้กับที่ ไม่ให้เราได้ก้าวหน้าไปที่ไหน ในวันที่คุณล้ม ความกลัวนี่แหละ คือสิ่งที่อันตรายที่สุด ถามว่าทุกคนเคยล้มเหลวไหม ผมก็เคยนะ ในวันที่ล้มเหลวแล้วไม่รู้จะไปทางไหน ความกลัวนี่แหละ มันทำให้เราหยุดอยู่กับที่ ผมหยุดอยู่ตรงนั้นมาเกือบสองเดือน ยิ่งถ้าคุณทำงานหรือหางานใหม่หรือตกงานนะครับ และหางานใหม่ และงานใหม่ดันไม่พ้นโปรด้วยเนี่ย ความคิดและความกลัวของคุณจะดิ่งเหวมากๆเลย มันเป็นสิ่งที่คุณต้องเอาตัวเองกลับขึ้นมาให้ได้นะครับ ถ้าคุณเอาตัวเองกลับขึ้นมาไม่ได้ งานนี้แหละคุณจะจมอยู่ตรงนั้นนานเลย ข้อที่สองคือลงมือทำตามความต้องการที่อยากจะเปลี่ยนทิศทางของชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น หลังจากเรากลัวแล้วนะครับ แล้วเริ่มที่จะไม่กลัวแล้วเนี่ย เขาบอกว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่มีสติปัญญา สามารถเลือกทำในสิ่งที่ดี ถูกต้องและเหมาะสมได้เหนือกว่าสัญชาตญาณและความรู้สึก สิ่งที่เราทำมาตลอดชีวิตที่ผ่านมา สิ่งที่เราผิดพลาด เราเรียนรู้จากมันอะไรที่ดีและไม่ดี เราไม่จำเป็นจะต้องทำมันอีกต่อไป เราสามารถเปลี่ยนแปลงไปทำในสิ่งที่ดีกว่าได้เสมอ เริ่มต้นวันนี้ ทำในสิ่งที่เราในวันพรุ่งนี้จะรู้สึกขอบคุณ คุณเลือกเองได้ จริงๆตรงนี้สิ่งที่เขาพูดก็ถูกนะ ถ้าวันหนึ่งที่เรากลัวนะครับ เราจะจมอยู่กับที่แล้วเราจะไม่ไปไหนเลย พอเราไม่ไปไหนเนี่ย มันจะทำให้รู้สึกว่าชีวิตฉันหมดและไม่มีทางไปแล้ว แล้วก็ไม่ทำอะไรนั่งจมอยู่อย่างนั้น จนเวลามันผ่านไปผ่านไป สำหรับผมในวันนั้นนะ ผมไม่สนเลยครับว่างานมันจะเป็นงานอะไร ไม่ว่าจะเป็นเด็กปั๊ม เอ่อ รปภ พนักงานเดินตั๋วโรงหนังหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งบางคนบอกเฮ้ย พี่บ้าหรือเปล่า พี่ตำแหน่งขนาดนี้อยู่ดีๆมาทำงานแบบนี้บอก เฮ้ย เวลาถ้ามันอยู่เฉยๆอ่ะ มันไม่ได้ตังค์อ่ะ มันเท่ากับศูนย์นะ แต่ถ้าคุณได้ทำงานอย่างเงี้ย วันหนึ่งอาจจะได้ สามสี่ร้อย ต่อวัน มันก็ยังดี อย่าปล่อยให้เวลาเสียไป และสิ่งที่สำคัญกว่าคุณต้องออกไปเจอคนครับ พอคุณออกไปเจอคน คุณจะเห็นอะไรหลายๆอย่าง คุณได้อยู่กับคน มันจะทำให้คุณไม่เฉา คุณจะเห็นอะไรหลายๆอย่างที่บางคนเนี่ยเขาเหนื่อยกว่าเราเยอะนะครับ ข้อที่สาม ยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง ถ้าเราทำผิดกับคนอื่น การกล่าวคำขอโทษ โดยเฉพาะกับคนที่คุณคิดว่าเขามีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ จงช่วยให้เรารักษาความสัมพันธ์นั้นๆได้ ถ้าเราทำผิดพลาดกับตัวเราเอง พิจารณาความผิดพลาดนั้น ศึกษาบทเรียนและเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิม บอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่ให้เรื่องแบบนี้มาทำลายชีวิตของฉันอีกต่อไป มันคือการพูดง่ายๆคือมันคือการไม่ยอมแพ้นั่นแหละนะครับ แต่การพูดแบบนี้มันง่ายนะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะ แม่งโคตรยากเลย เพราะวันหนึ่งที่โดนอะไรมาหนักๆ และมันแปลกนะ เวลาที่คนล้มเหลวหรืออะไรเงี้ย เวลามันโดนแล้วเนี่ย มันจะเข้ามาเป็นแพ็กเกจเลย อย่างเช่นผมโดนนะ อันแรกคือตกงาน อันที่สองช่อง YouTube ที่มี แปดหมื่นห้าพัน ซับที่สร้างรายได้ผมทุกเดือน แม่งโดนปิด อันต่อมาก็คือ เอ่อ หุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราลงทุนนะ แม่งขาดทุนหมดเลย ทุกอย่างแม่งประเดประดังเข้ามาแบบเป็นแพ็กเกจเลย ซึ่งตรงนี้มันต้องใช้สติล้วนๆเลย แล้วต้องใช้เวลาในการที่แบบจะยืนขึ้นไปได้จริงๆนะ ข้อที่สี่นะครับ จัดการเป้าหมายชีวิตเสียใหม่ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอาเป้าหมายของชีวิตเราขึ้นมาดู ใหม่อีกครั้ง ปรับเปลี่ยนใหม่ในสิ่งที่ไม่ใช่ชีวิตเรา เราสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ ในสิ่งที่เราต้องการมันอย่างแท้จริงในชีวิต คุณสามารถทำทุกอย่างได้ เพียงแค่คุณต้องการมันมากพอ และลงมือทำมันอย่างสม่ำเสมอ คือมันเหมือนกับ เรื่องเต่ากับกระต่ายนะครับ คือกระต่ายเนี่ยรู้ว่าวิ่งเร็ว มันก็เหมือนกับคนที่ทำงานเก่งทำงานเป็น แต่หยุดการพัฒนา แต่เต่ารู้ตัวเองว่าเดินช้า แต่เขาเดินทุกวัน มันเหมือนกับการที่เราพัฒนาแต่ช้าหน่อย แต่เราไม่หยุดพัฒนา มันพัฒนาไปทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน แล้วมันจะประสบความสำเร็จนะครับ ข้อที่ห้า เชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากในชีวิตเรา อันเนี้ยโคตรจริง เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทำให้คนคนหนึ่งลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงและทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น จนประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ก่อนที่คุณจะให้คนอื่นมาเชื่อมั่นในตัวคุณ คุณต้องเชื่อว่าพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้ และคุณจะต้องเชื่อว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีในแบบที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอน แล้วโฟกัส ในการลงมือทำอย่างดีที่สุด ในปัจจุบันนี้ขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่ คุณมีความสุขได้ทุกวันด้วยตัวของคุณเอง อันนี้โคตรจริงเลย เพราะถ้าคุณขาดความมั่นใจนะ เวลาที่คุณทำอะไรง่ายๆ งานง่ายๆนะ คุณจะรู้สึกโคตรกลัว กังวลว่ามันจะผิดไหม คุณจะกังวลว่าเฮ้ยทำไปจะโดนด่าไหม จะโดนตำหนิไหม มันจะกังวลไปหมดเลยครับ ถ้าวันหนึ่งที่คุณแม่งขาดความมั่นใจ ถามว่าผมเคยเป็นไหม เป็น คือวันที่แบบ เอ่อ คุณทำงานเว้ย แล้วแบบตกงาน แล้วไปเริ่มงานใหม่ แม่งโคตรกังวลเลยว่า เฮ้ย ที่เนี่ยแม่งจะพ้นโปรไหม มันทำให้เราทำงานแล้วแบบแม่งแบบไม่มีประสิทธิภาพเลย ไม่มีความมั่นใจ ไม่มีความเฉียบคม ไม่มีความรอบคอบ ไม่มีหาอะไรเลยจริงๆ สิ่งสิ่งนี้ผมแม่งเคยเจอมาแบบกับตัวเลยนะครับ แล้วมันทำให้แบบไม่ผ่านโปร ไม่ผ่านโปรแบบงงๆเลยว่างานง่ายๆแบบนี้ทำไมกูไม่ผ่าน แต่ พอกลับมาดู เออจริงว่ะ แม่งเราไม่มีความมั่นใจเลย เอกสารอะไรแต่ละอย่างที่เราออกไปเนี่ย แต่ละอันแม่งไม่มีความมั่นใจเลย มันขาดความเฉียบคม ขาดความรอบคอบ ขาดความประณีตทุกอย่างเลย แม่งขาดหมดเลย สติปัญญา จงมีสติมากพอในการจัดการปัญหาตรงหน้า ชีวิตของคุณอาจไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วข้ามคืน เมื่อคุณเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนความคิดให้ถูกต้อง และดำเนินชีวิตบนเส้นทางที่คุณเลือกที่จะไป ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน Every day stand glad at the door of your mind อันเนี้ย มัน มันต้องมาคู่กันนะ สติแล้วก็ เอ่อความมั่นใจมันมาคู่กันไอการจะตั้งสติได้เนี่ย มันต้องใช้เวลาทุกอย่างแม่งต้องใช้เวลาหมดมันไม่มีใครหรอกครับมันมันอาจจะแบบ มีมั้งที่แบบว่าเฮ้ยฉันตัดได้เลยวันสองวันแม่งตัดเลยแล้วแบบว่าเอาใหม่ตั้งสติใหม่ทำใหม่อันนั้นคือเขาเขามีความเด็ดเดี่ยวแต่ก็โดยปกติปุถุชนทั่วๆไปอ่ะแม่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ จะจมอยู่ตรงนั้นเป็นเดือน เป็นเดือนเลยครับคุณลองคิดดูดิ หนึ่งเดือนที่คุณหายไปอ่ะแม่งทำอะไรได้ตั้งมากมายแต่ถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกครับ เสียใจให้พอแล้วเดินกันใหม่ ตั้งสติใหม่เอาความมั่นใจกลับมาตั้งเป้าหมายใหม่ ใช้เวลาของคุณอย่างมีคุณค่าสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเราไม่ใช่เงินนะครับแต่เป็นเวลาอันเนี้ยจริงเพราะเวลามันเดินแล้วไม่ย้อนกลับแม้คุณมีเงินขนาดไหนก็ซื้อมันย้อนกลับมาไม่ได้ เราสามารถหาเงินได้เสมอนะครับแต่เวลาที่ผ่านไปเราไม่สามารถที่จะเรียกมันกลับมาได้เลย จงใช้เวลาของคุณไปกับสิ่งที่คุณค่าที่มีคุณค่ากับตัวคุณเองอย่างแท้จริงนะครับ อันเนี้ยจริง คุณดูเลยครับคนรวยหรือคนประสบความสำเร็จเนี่ย เขาไม่มีเวลามานั่งคุยเล่นมานั่งเล่นเกมอะไรมากมาย แต่เขาจะแบ่งเวลาเหมือนกับว่าพัฒนาตัวเอง ได้เจอคนที่เก่งขึ้นไปอีก อยู่ในกลุ่มคนที่แบบ เก่งกว่าเขาอ่ะแล้วเหมือนกับว่าคุยแล้วเขาได้อะไรมากขึ้นนะครับในสิ่งที่เขาผ่อนคลาย แต่มันแฝงไปด้วยการพัฒนาตัวเอง นี่แหละคือสิ่งที่คนที่เขาสำเร็จอ่ะเขาเขาไปในจุดจุดนั้น ข้อที่แปดนะจัดการกับการเงินของคุณโฟกัสไปในการสร้างรายได้เก็บเงินก่อนที่จะใช้และใช้ในเงินที่เหลือเท่านั้น ไม่ใช่เหลือเงินแล้วค่อยเก็บ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรื่องเงิน นะครับ ตรงนี้ มันก็จริงเพราะว่าถ้าคุณมีเงินเยอะแต่คุณเก็บเงินไม่ได้บริหารเงินไม่ได้หาเงินให้เยอะให้ตายยังไง ก็ไม่เหลือครับเหมือนอย่างเช่นคุณมีเงินเดือนหนึ่งแสนแต่คุณผ่อนรถห้าหมื่น คุณต้องผ่อนบ้านอีกนะครับคุณต้องมีค่าลูกเรียนอีกค่ากินอีกรวมเบ็ดเสร็จเดือนเดือนหนึ่งคุณใช้ แปดหมื่น คุณมีเงิน ที่แบบเหลือใช้จริงๆอ่ะ สองหมื่น เท่านั้นซึ่ง แบบนี้อันตรายมากนะครับถ้าวันไหนคุณตกงานเนี่ยทุกอย่างหายวับไปกับตาเลยแล้ว ความบรรลัยและความชิบหายเนี่ยจะมาเยือนชีวิตคุณยิ่งถ้าคุณทำงานยิ่งนานเท่าไหร่แล้ว คุณไม่สามารถที่จะมีทรัพย์สิน อย่างเช่นบ้านหรือรถเป็นของตัวเองได้ที่ยังผ่อนไม่หมดอันเนี้ยโคตรอันตรายเลยถ้าตกงานขึ้นมานั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณผ่อนหรือส่งมาเท่ากับศูนย์นะครับ ข้อเก้านะครับ ใช้ชีวิตในสิ่งที่เราเชื่อ ถ้าเราเพียงทำงานเพื่อเงินอย่างเดียว เราจะไม่มีความรู้สึกพึงพอใจและเพียงพอ แต่ถ้าคุณทำงานในสิ่งที่คุณมีความเชื่อ มีความรักในสิ่งนั้น คุณจะมีความสุข และเมื่อคุณมีความสุข คุณจะทำมันได้ดี คุณจะเก่งขึ้นในงานด้านนั้นๆ ที่คุณทำ คุณจะสามารถใช้ทักษะในการช่วยเหลือคนได้อีกจำนวนมาก และเมื่อนั้นเงินก็จะเข้ามาในชีวิตคุณ จะมีความสุขและมีเงิน คือมันก็คือคำว่าทำงานที่ชอบนะครับ แต่การที่จะทำงานที่ชอบ แล้วได้เงินด้วยเนี่ย ผมมองว่าน้อยคนจะทำได้นะครับ มันจะต้องเจอในงานที่แบบเราหาจริงๆ และมันสามารถเลี้ยงชีวิตเราได้จริงๆ อย่างเช่น บางคนชอบที่จะถ่ายรูป ก็ถ่ายรูปเป็นอาชีพเลย ตระเวนถ่ายรูปเป็นอาชีพ หาเงินกับมัน บางคนเป็น content creator ก็ทำ content creator ท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยวอย่างเดียว เพื่อหาเงินกับมัน ในช่วง สามถึงห้า ปีแรกจากที่ผมเคยคุยกับคนพวกนี้นะ เขาบอกว่ามันต้องทุ่มเทมากนะครับ มันไม่รู้หรอกครับว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่เขาทำเพราะว่าเขาชอบ ชอบล้วนๆเลย ล้วนๆเลยครับ เที่ยวอย่างเงี้ยบางคนนะ ผมยังคิดเลยโหใจโคตรถึงเลย ขายคอนโดทิ้งหนึ่งหลังเลยนะ เก็บเงินหนึ่งล้านบาท และเที่ยวอย่างเดียวเลย ในเงินก้อนนั้นน่ะ เป็นคุณคุณกล้าไหมอะสิ่งที่เขาทำเขาทำแบบนี้จริงๆนะ จากที่ผมคุยมาหลายคนมากแล้ว คือเขามองว่า เขาพูดคำหนึ่งทุกคนเหมือนกันเลยว่า ไม่รู้อนาคตจะมีแรงได้เที่ยวไหม แต่วันนี้ถ้ามีแรงและมีโอกาสไปก่อน ไอ้ส่วนที่เป็น content creator แล้วมีคนรู้จัก อันนั้นเป็นผลพลอยได้ แต่เป้าหมายเขาคนพวกนี้คือเป้าหมายเดียวเลยคือ ฉันจะไปในสิ่งที่ฉันอยากทำข้อ สิบเอ็ด นะครับ ทำในสิ่งที่ถูกต้องมีศีลธรรมอันดี ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตัวเราเองจะรู้สึกดีกับตัวเราเอง การที่เราเป็นคนแบบไหน เราจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิต เลือกทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องเพื่อทำให้ชีวิตเราดีขึ้น จริงๆตรงนี้มันก็เหมือนกับว่า อย่าทำสีเทาอ่ะ คือถ้าคุณทำทุกอย่างมันขาวสะอาดอ่ะ คุณจะนอนหลับสบายไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย มันผ่านไประยะเวลายาวนานแค่ไหนแล้วเนี่ย ไอสิ่งที่เราทำมาเนี่ย มันจะย้อนกลับมาหาตัวเราไหมนะครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะมีรายได้ไม่เท่ากับการที่ทำสีเทาๆนะครับ แต่มันสบายใจเมื่อเวลาเราไปไหนแล้วเนี่ย มันจะไม่มีอะไรย้อนกลับมาหาเรา ข้อ สิบสอง นะครับ มีระเบียบวินัย แรงจูงใจที่ดีทำให้เราเริ่มต้นในการลงมือทำ แต่การที่เราจะทำมันให้สำเร็จได้ ต้องอาศัยมากกว่าระเบียบวินัยในตัวเอง ในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ อันนี้เป็น คือ คือผมเคยอ่านกฎ กฎหนึ่งอะไรนะ สามพัน ชั่วโมง หรือ หนึ่งพัน ชั่วโมง หรือ สามพัน ชั่วโมง เออ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง หรือ สามพัน ชั่วโมง หรือ หนึ่งพัน ชั่วโมงเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว คือเขาพูดถึงว่าคุณต้องทำสิ่งสิ่งนั้นน่ะ ซ้ำๆ หนึ่งพัน ชั่วโมง น่าจะ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะ ซ้ำๆ ถามว่าจริงไหม จริงโคตร ผมลองมาแล้ว ตอนที่ผมเป็นนักกีฬา แค่ เอ่อ ทำในสิ่งสิ่งเดิมเนี่ย ซ้ำๆ หนึ่งพัน ชั่วโมง หนึ่งพัน ชั่วโมง คุณเอา ยี่สิบสี่ หารไปดิ วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหารไปนะครับ น่าจะประมาณปีกว่า ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มัน มันจะเป็นเหมือนกับคำว่า muscle memory master memory คือสมองแม่งจะจำ กล้ามเนื้อจะจำ ทุกอย่างแม่งจำหมดเลยว่าคุณต้องทำอะไรแล้วมันจะทำด้วยอัตโนมัติของตัวมันเอง อันเนี้ยโคตรจริง ผมลองมากับตัวแล้ว แล้วแม่งแบบ เป็นอะไรที่โคตรน่ากลัวมาก ถามว่าคุณทำ master memory นั้นแล้วหรือยัง ผมบอกเลยพวกคุณทำแล้วแต่คุณไม่รู้ตัว มันคืออะไรรู้ไหม กินข้าว คุณลองดูดิ คุณหลับตาลืมตา แม่งพลิกตะแคงยังไง มืออะที่คุณตักข้าวตั้งแต่เด็กจนโตอะแม่งก็เอาเข้าปากได้อยู่ดี มันเกิน หนึ่งพัน ชั่วโมงแล้วครับ นี่คือ muscle memory แล้วคุณทำมันสม่ำเสมอ มีวันไหนไหมที่คุณไม่เอาของกินเข้าปาก ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ ถ้าคุณทำสิ่งที่คุณอยากทำได้เหมือนกินข้าว มันเป็นคำพูดคำพูดหนึ่งของน้องคนหนึ่งที่เป็นนักกีฬาทีมชาตินะ เขาพูดคำหนึ่งว่าถ้าพี่ทำเหมือนกินข้าวได้อะ ผมเชื่อว่ายังไงพี่ก็เก่ง ข้อ สิบสาม ข้อสุดท้าย ต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง มีจุดยืนและต่อสู้เพื่อสิ่งที่เราต้องการ เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ มันก็คือไม่ล้มเลิกนั่นแหละ คือถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันถูก เป้าหมายมันชัด คนที่เขาต้องการเดินไปถึงเป้าหมายเนี่ย เขาไม่ เขาไม่มีแวะทะลายทางนะครับ เขาไม่มีแวะข้างทาง ไม่มี เขาเดินตรงอย่างเดียว ไปของเขาอย่างเดียว ใครจะว่ายังไงไม่สนแม่งเดินตรงอย่างเดียว ถึงแม้ว่าปลายทางเนี่ย มันจะ มันจะใช่หรือไม่ใช่นะ แต่ขอให้ไปถึงจุดหมายเลย มันเหมือนกับคุณเดินขึ้นดอยอินทนนท์ หรือดอยสุเทพหรืออะไรก็แล้วแต่ เป้าหมายคือแม่งข้างบนอ่ะ คือข้างบนอ่ะ คือคุณจะแวะข้างทางไหมหรืออะไรไหม ผมเชื่อว่าคุณไม่แวะ เพราะคุณอยากจะรู้ว่าข้างบนอ่ะมันสวยยังไง ข้างบนมันเป็นยังไง พอถึงข้างบนแล้วเออ ขาลงค่อยแวะข้างทางก็ได้ แต่ขาขึ้นอ่ะ ฉันอยากจะไป ไปให้ถึง ไปให้เห็น ไปให้รู้ นี่แหละฮะ คือสิ่งที่เป็นเป้าหมาย นี่คือ สิบสาม ข้อนะครับ ที่เป็นการพัฒนาตัวเอง